สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับหลักสูตร kinemaster ทำเถอะครูยุคใหม่ กับผม Kru.Dong ใน อี พี นี้นะครับ เราก็จะมาสร้างโปรเจกต์ของเราเองแล้วนะครับ อ่านะครับหลังจากที่เราได้ศึกษานะครับคร่าวๆเกี่ยวกับ ฟังก์ชัน แล้วก็เครื่องมือต่างๆของ kinemaster มา ตั้งแต่ อี พี ที่แล้วนะครับ อี พี นี้นะครับ เราจะมาทำการสร้างโปรเจกต์นะครับ โดยการให้พวกให้เรานะครับ เลือกตรงสร้างใหม่นะครับ ข้างบนนะครับสีส้มรูปบวกนะครับ กดสร้างใหม่นะครับ มันก็จะเด้งมาหน้านี้นะครับ มันก็จะปรากฏ อันแรกก็จะเป็นชื่อโปรเจกต์ อันต่อมาก็จะเป็นอัตราส่วนหน้าจอ โหมดแสดงรูปภาพ ระยะเวลาของรูปภาพ ระยะเวลาเปลี่ยนฉากนะครับ แล้วก็นำ โปรเจกต์ไฟล์เข้านะครับ ขั้นแรกนะครับ เราก็จะมาตั้งชื่อไฟล์ก่อนนะครับ ทดสอบหนึ่งนะครับ อันนี้ ผมนะครับตั้งชื่อไฟล์ อ่าอัตราส่วนนะครับ ในคู่มือนะครับ ผมก็ได้บอกไปแล้วนะครับสำหรับอัตราส่วน ของหน้าจอแนวนอนของสมาร์ทโฟนเรานะครับ ที่พอเหมาะที่สมควรนะครับ ก็จะอยู่ที่ สิบหกต่อเก้า นะครับ มันแรกเลยนะครับ สำหรับสมาร์ทโฟนนะครับ แต่ทีนี้นะครับ เราจะเลือก หนึ่งต่อหนึ่งนะครับ มันมีเหตุผลว่าทำไมถึงเลือก หนึ่งต่อหนึ่ง นะครับ ต้องคอยดูใน คลิป อี พี สุดท้ายนะครับ ว่าจะมีเฉลยอะไรนะครับอ่ะเราก็เลือก หนึ่งต่อหนึ่ง ไปก่อนนะครับ อ่ะเมื่อเราเลือกเสร็จแล้วนะครับ ข้างล่างนี้เราก็ไม่ต้องทำอะไรกับมันนะครับ ปล่อยไว้แบบนี้แหละนะครับ แล้วกดต่อไปนะครับ อ่ะอันนี้เขาก็จะเข้าโปรแกรมนะครับ แต่ก็ต้อง มีโฆษณานะครับก่อน กดข้ามไปเลย แล้วก็ กากบาทออกนะครับอ่าเมื่อเขาเมื่อเราเข้ามาแล้วนะครับ เราทำการตั้งชื่อตั้งอะไรเสร็จแล้วนะครับ ก็จะปรากฏรูปนี้ขึ้นมานะครับ Media Browser ก็คือ รูปภาพที่อยู่ในสมาร์ทโฟนเรานะครับ ให้เราเลือก ทำการตัดต่อนะครับ ทีนี้เราก็เลือก ของเราก็จะเลือกที่ Camera นะครับ อ่านี่ Camera ของเราที่เราจะทำการตัดต่อนะครับ อ่าเราเลือกของเราไปนะครับ อันนี้นะครับเราจะเลือกวิดีโอนะครับ อ่า แล้วก็รูปภาพประกอบด้วยนะครับ โอเคนะครับ เราก็จะเลือกเมื่อเราเลือกรูปภาพวิดีโอของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ลำดับวิดีโอก็จะ ต่อกันนะครับ เป็นลำดับที่เราเลือกนะครับ ก่อนหลังนะครับ เมื่อเราเลือกเสร็จนะครับ เราก็กดกากบาทข้างบนนี้ออกนะครับอ่า มันก็เด้งหน้านี้ขึ้นมาครับ อันนี้คือหน้าหลักนะครับ หน้าหลักในการทำงานนะครับ ของการตัดต่อโปรแกรม kinemaster นะครับ แล้วก็เลื่อนดู ในฟังก์ชันต่างๆนะครับ ก็จะมีดังนี้นะครับ ข้างหน้านะครับ ตรงกลางนี่นะครับ ก็จะเป็นหน้าจอ preview ให้กับเรานะครับ ส่วนด้านซ้ายด้านบนนะครับ ก็จะเป็นการกลับไปหน้าแรกนะครับ ส่วนถัดมาก็จะเป็นลูกศรย้อนกลับนะครับ ส่วนกลับมาด้านล่างอีกที่เป็นสี่เหลี่ยมๆนะครับ ด้านซ้ายมือก็คือจับภาพหน้าจอนะครับ ครับ ลงมาอีกก็จะเป็นการตั้งค่านะครับ ต่อมาก็จะเป็นการเปิด layer ทั้งหมดนะครับ แบบนี้ layer ข้างล่างก็จะปรากฏนะครับตอนนี้เรามี layer เดียวนะครับ ปิดไว้ก่อนนะครับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นย้ายไปจุดก่อนหน้านี้นะครับ นะครับ เราคลิกค้างไว้นะครับ แตะ ค้างไว้ก็จะถามว่า ปรากฏเด้งขึ้นมาสามรูปแบบนะครับ ย้ายไปจุดก่อนหน้า ย้ายไปจุดเริ่มต้น ย้ายไปจุดสิ้นสุดนะครับ ก็สะดวกในการเลื่อนนะครับ อันนี้ย้ายมาจุดก่อนหน้านะครับ ก็จะมาอยู่ด้านหน้าสุดนะครับ ทีนี้ ถัดมานะครับก็จะเป็น layer นะครับ layer อันนี้นะครับ เมื่อเรากด layer ปุ๊บ ก็จะประกอบไปด้วย media effect สติกเกอร์ ตัวอักษร วาดเขียนนะครับ ต่อมาก็จะเป็นไมค์นะครับ ไมโครโฟนนะครับ หรือการบันทึกเสียงนะครับ แล้วถัดมาตรงเสียงนะครับ ก็จะเป็น เสียง audio นะครับ เสียงเพลง เสียงเอฟเฟกต์ต่างๆนะครับ ให้เราเลือกใช้นะครับ ต่อมาด้านบน media นะครับ เมื่อเรากด media ก็คือเราจะสามารถนำรูปภาพในสมาร์ทโฟนเรานะครับ เข้าไปเพิ่มได้อีกนะครับ ส่วนตรงกลางนะครับก็จะเป็นกล้องนะครับครับกล้องวิดีโอนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับที่เป็น รูปร้านค้านะครับ ก็คือร้านค้า store นะครับของ โปรแกรม kinemaster นะครับ ให้เราเลือกมากมายนะครับ นี้ ส่วนปุ่มด้านขวามือนะครับ ที่เป็นรูปสามเหลี่ยมก็คือปุ่มเล่นวิดีโอนะครับ ปุ่มเล่นงานที่เราตัดต่อนี่ครับ อ่านะครับมันก็จะเล่น ด้านหน้าจะ preview แล้วก็จะมีเสียงอยู่ด้านซ้ายขึ้นนะครับ เมื่อเรากดอีกครั้งหนึ่งก็จะเป็นการ stop หรือเป็นการหยุดนะครับสำหรับงานของเรา นะครับ ทีนี้นะครับ วันนี้เราก็ได้การต่อวิดีโอของเรากับรูปภาพที่เราได้ถ่ายมานะครับ ถ้าเราต้องการจะแก้ไขนะครับวิดีโอนะครับ หรือรูปภาพนะครับ รู้ว่านี้มันมีอยู่ สี่ไฟล์นะครับ ไฟล์แรกเป็นวิดีโอ ไฟล์ที่สองเป็นรูปภาพ ที่สามเป็นรูปภาพ รูปไฟล์ที่สามเป็นรูปภาพนะครับ ไฟล์ที่สี่เป็นวิดีโอนะครับ ว่าเราจะแก้ไขตรงรูปภาพอันที่สองแล้วกดเอานิ้วจิ้มไปที่อันที่สองนะครับ ก็จะปรากฏกรอบสีเหลืองๆขึ้นด้านข้างนะครับ รูปภาพที่เราเลือก ทีนี้เมนูหรือว่าเครื่องมือนะครับ ด้านขวามือก็จะเปลี่ยนไปนะครับ อันนี้นะครับก็จะเปลี่ยนไปตามระหว่างรูปภาพกับวิดีโอนะครับ มันก็จะไม่เหมือนกันนะครับ แต่ว่ามันจะคล้ายๆกันนิดนึงนะครับ ไม่มากก็น้อยนะครับ ไม่ต้องซีเรียสในจุดนี้นะครับ อ่า นะครับ ส่วนอันนี้นะครับ รูปกรรไกรนะครับ ก็จะเป็นการตัดนะครับ เป็นการตัดหรือแยกนะครับ ส่วนอันนี้นะครับ ก็จะเป็นการเครื่องมือแพนและเครื่องมือซูมนะครับ ส่วนรูปโทรศัพท์หมุนนี่ก็จะเป็นการหมุนหรือสะท้อนนะครับ ด้านล่างลงมาก็จะเป็นฟิลเตอร์สี ปรับแต่งสี คลิปกราฟิก ขอบมืด แล้วก็ข้อมูลนะครับทีนี้เราลองใส่ฟิลเตอร์สีดูสักอันนะครับ นี่ก็จะมีให้เราเลือกเลือกว่าอันนี้เป็นบรรยากาศของภาพระหว่างวิวนะครับ ภาพวิว landscape นะครับ เราเอาสดใสนะครับ ลองดูสักภาพอ่าเห็นไหมครับ ภาพก็จะดูสดใสขึ้น เราก็สามารถปรับความสดใสของสีภาพได้ตามที่เราต้องการนะครับ เมื่อเราปรับเสร็จแล้วนะครับ เรากดเครื่องหมายถูกที่อยู่ด้านบนด้วยนะครับอ่าแค่นี้รูปภาพเราก็จะทำการปรับโทนสีฟิลเตอร์สีเรียบร้อยแล้วนะครับอ่าทีนี้เมื่อเราคลิกเลือกนะครับ หรือจิ้มเลือกที่วิดีโอนะครับ อันนี้ไฟล์วิดีโอนะครับ เมื่อเราจิ้มเลือกแล้วนะครับ ฟังก์ชันด้านขวามือเครื่องมือนะครับ ก็จะแตกต่างออกไปจากรูปภาพนิดนึงนะครับ แต่ก็จะมีเครื่องมือที่คล้ายๆกันนะครับ อย่างเช่นตัวกรรไกรก็มีนะครับ ตัดแยกเหมือนเดิม แล้วถัดมาจะเป็นเครื่องมือเลื่อนนะครับ แล้วก็ถัดมาจะเป็นลำโพงนะครับ เครื่องมือมิกเซอร์ปรับเสียงนะครับอ่าอันนี้นะครับ ที่แตกต่างออกมาจากรูปภาพนะครับ ไฟล์รูปภาพ ถัดลงมาด้านล่างนะครับ ก็จะเป็นความเร็วนะครับ แล้วก็ย้อนกลับ แพนและซูมนะครับ หมุนหรือสะท้อน ฟิลเตอร์สี ปรับแต่งสี คลิปกราฟิก ขอบมืดนะครับ ระดับเสียงบางส่วนนะครับ อันนี้ก็ต่างมาจากรูปภาพนะครับ อี คิว อันนี้ก็ต่างนะครับ เสียงกล้อง เครื่องเปลี่ยนเสียงนะครับ แยกเสียง แปลงไฟล์นะครับ ก็จะแตกต่างออกมาจากรูปภาพเมื่อกี้นะครับ นะครับ สำหรับในคลิปนี้นะครับ เป็นการแนะนำเครื่องมือนะครับต่างๆที่อยู่ในฟังก์ชันโปรแกรมหรือแอปพลิเคชัน kinemaster นะครับ ทั้งไฟล์รูปภาพและก็ไฟล์วิดีโอนะครับ เดี๋ยวครั้งหน้านะครับ อี พี ถัดไปเราจะมารู้ในเรื่องอะไรนะครับ ฝากคอยติดตามด้วยนะครับ วันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ